นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหมูป่า มีหมูป่าตัวหนึ่งมันขี้เกียจทำมาหากินมากวันๆได้แต่นอนอย่างเดียว ปกติต้องออกหาอาหารมันก็ออกหาเล็กๆน้อยๆพอกินไปวันๆไม่สนใจใครจนกว่าจะมีเพื่อนฝูงมาปลุกมันถึงจะตื่น มีอยู่วันหนึ่งขณะที่มันนอนอยู่ เพื่อนของมันที่กำลังหากินอยู่ใกล้ๆเห็นราชสีห์จ้องกำลังจะกินจึงต่างพากันหนีและเตือนหมูป่า เพื่อนหมูป่าร้องบอกว่า เฮ้ย เจ้าหมูป่าตื่นได้แล้วสิงโตกำลังจ้องจะตะครุบเจ้าตื่น ตื่น หมูป่าตอบว่าหรอขอบใจข้าง่วงขอนอนก่อนละกันมาใกล้ๆก่อนข้าค่อยลุกหนี พอพูดจบราชสีห์ก็กระโจนตะครุบกินหมูป่าไม่เหลือซากเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีนิสัยเกียจคร้านมักพบเจอกับเรื่องโชคร้าย พุทธภาษิตคนประมาทย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน